กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ
ค่ะ
SatAnswer ของเรานะคะยังอยู่กับข้อมูลดีๆของการติดตั้งจานดาวเทียมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรามาบอกในกรณีที่อาจจะเป็นเพื่อนช่างมือใหม่หรือว่าคนที่อยากจะฝึกปรือนะคะศักยภาพของตัวเองนะคะว่าเอ้ยเราเนี่ยก็ติดตั้งจานดาวเทียมได้นะ
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด
ค่ะ ใช่แล้ว
น้องการก็มาบอกเรียกได้ว่าจับมือเขียนกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะก็คือ
บอกทุก step
ใช่ค่ะก็คือแบบเป็นกำไรให้กับแฟนรายการที่แบบไม่ได้เป็นช่างแล้วก็อยากที่จะทำเองค่ะ
อือฮึ แต่ทีนี้ ในการที่
ค่ะ
เราจะย้ายจานเนี่ยโดยเฉพาะกรณีย้ายจานแน่นอนว่าคือเขาอาจจะติดตั้งมาระยะหนึ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีปัญหาตามมาบ้างในเรื่องของสายนำสัญญาณหรือว่าอุปกรณ์บางอย่างที่มันเก่าแล้ว
ใช่ มันเก่าแล้วค่ะ
เราควรที่จะเปลี่ยนเลยไหมน้องการ
อาใช่ค่ะมันก็จะทำให้คือพอเวลาที่แบบสายอากาศมันเก่าเนี่ยมันก็จะมีแบบพวกคราบออกไซด์อะไรต่างๆเนี่ย
อืม อ๋อ
มันไม่ได้ดีขึ้นไงคะคือแบบว่าคุณภาพสัญญาณที่ได้เนี่ยมันน้อยอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ยังทนใช้อยู่อีกเนี่ยมันก็จะยิ่งน้อยลงน้อยลง
อืม อืม
สุดท้ายเราต้องเปลี่ยนอยู่แล้วคราวนี้เนี่ยเรื่องของบ้านของเราเนี่ยเวลาเดินสายเนี่ยโอ้โฮเราคงไม่ขยันเดินบ่อยๆเนาะ
อืม ค่ะ
ก็อยากที่จะแนะนำให้ ใช้สายใหม่ไปเลยเพราะว่าราคาก็ไม่แพงหรอกสายแล้วก็บ้านหลังหนึ่งก็ ประมาณ20เมตรอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพราะไม่ได้เดินบ่อยๆไงน้องการ
อาอ๋อ
ใช้สายเดิมไม่ได้เหรอ
ใช้ได้แต่ว่ามันคุ้มไหมกับที่แบบเอาไปติดแล้วว่าต่อไปเนี่ยช่องมันดูไม่ครบมันหงุดหงิดไหมอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างงี้
อืม อื ม แต่เอาเป็นว่าพิจารณาดูว่า
ค่ะ
เราอะติดตั้งจานดาวเทียมหรือว่าใช้สายนำสัญญาณตรงนั้นอะมานานหรือยัง
อืม
มันเก่าเกินไปไหม
ใช
มันสั่ญญาณมัน loss มากเกินไปหรือเปล่าอย่างงี้
เออใช่ถ้าหากว่าสายเนี่ยที่ยังไม่เก่าเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้แต่ว่าเวลาที่รื้อถอนเนี่ยอย่าให้ไปพับหรือมีอะไรไปทับแล้วมันเสียรูปต้องให้มันทรงกลมดีๆอะค่ะ
อืม อือฮึ ค่ะ อืมๆๆ
มันจะทำให้แบบนำสัญญาณได้ดีถ้าหากว่าไปสมมุติว่ามีอะไรไปทับให้มันแบนปุ๊บเข้าไปเนี่ยนะคะ
อือฮึ
ความถี่บางความถี่มันไม่ผ่านให้นะคะอันนี้ก็คือสำคัญเหมือนกัน
อ๋อ
การที่จะติดตั้ง
เรื่องของสายก็พิจารณาเอาแล้วกันนะคะว่าเราควรที่จะเปลี่ยนเลยไหมแต่ถ้าเปลี่ยนเนี่ยก็แนะนำให้เป็น
ค่ะ ค่ะ
PSI High Speed ไปเลยนะคะเพราะคุณภาพเขาก็เยี่ยมอยู่แล้วนะคะไม่ต้อง
ใช่แล้ว พูดถึง PSI High Speed ตอนนี้เขามีการควบคุมเรื่องของทองแดงเพราะว่าที่ไปควบคุมทองแดงเรื่องอันนี้คือเรื่องของวัตถุดิบที่จะนำมาผลิตสายนำสัญญาเลยนะคะก็คือทาง
กังวล อืม ค่ะ
R&D เนี่ยได้เข้าไปที่โรงงานแล้วก็ไปทำการควบคุมเรื่องของการผลิตสายตรงทองแดงเพราะว่าทำให้การนำสัญญาณเนี่ยได้ดีแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานนั่นเองก็เหมาะกับเอาไปทำงานระบบ
อือฮึ อืม สายนำสัญญาณก็ควรจะพิจารณาแล้วพวกแบบแจ็กพวกอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆอะ
อ๋อแจ็คก็เหมือนกันแจ็คเนี่ยจริงแล้วเนี่ย
อืม
หลายหลายท่านอาจจะมองข้ามเรื่องแจ็คนะเพราะว่าแจ็คเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเคลือบไม่ดีนะคะก็จะทำให้เกิดคราบออกไซด์เกิดขึ้นง่าย
ใช่ ค่ะ อือฮึ
พอ คราบออกไซด์เกิดขึ้นเนี่ยไอ้ตรงที่เราใช้หมุนนะคะ
ค่ะ
หมุนเข้าไปที่ขั้วตัวเมียของ receiver
LNB receiver อือฮึ
นั่นแหละ มันจะเปราะมันจะแตกออกเลยอะไรอย่างนี้ก็เปลี่ยนซะคือถ้าในการย้ายจานของเราเนี่ยเราก็ควรที่จะใช้ตัวแจ็คตัวใหม่เลยก็ได้ค่ะก็จะดีค่ะ
อืม อื ม แต่ถ้าพูดถึงนะนิกว่า
ค่ะ
เรียกช่างดีกว่า
<laughs>
<laughs>
ดีค่ะเรียกช่างไปเลยนะคะจะได้ หมดปัญหาเลย <chuckles>
เข้าสู่ช่วงคำถามของเรานะคะมีหลายๆคำถามที่น่าสนใจมากๆคำถามแรกเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยจะมีช่องคุณภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่ล็อกสัญญาณแบบมีเดียบูมให้ดูไหม
มีแน่นอนค่ะแต่ยังไงต้องคอยติดตามนะคะว่าจะเป็นช่องรายการอะไรค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีช่องคุณภาพอยู่เยอะมาก
ค่ะใช่แล้ว
แล้วก็อย่างที่บอกว่าPSI OK ของเราด้วยก็รองรับในเรื่องของการเข้ารหัสสัญญาณนะคะรวมถึงระบบ
ค่ะ
C-band ก็จะมีเครื่องรับรุ่น O2 ของเรานะคะก็รองรับตรงนี้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงค่ะช่องคุณภาพมีขึ้นอีกเยอะมาก
ใช่ ค่ะ แล้วก็ปีหน้าค่ะคุณผู้ชมไทยคม6จะขึ้นด้วยนะคะก็ช่องรายการผุดขึ้นมาเยอะแน่นอน
นะคะ คำถามต่อไปเขาบอกว่าอยากรู้ความถี่ของช่อง
ค่ะ
iChannel ค่ะ
ความถี่ iChannel นะคะ ก็ถ้าใครสนใจค่ะรบกวนจดเลยนะคะก็คือความถี่ 03640 นะคะแนวฮอ Simulate 28066 ค่ะ อืม
อีกหนึ่งคนสงสัยคนนี้เนี่ยชอบเกี่ยวกับเรื่องการแข่งขันมาก
หือ
นะคะ
ทำไมเหรอคะ
อยากได้ช่องเรือล้านเปอร์เซ็นต์มีไหม
โอ้โฮ
<laughs> ต้องบอกเลยนะ
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านนี้เนี่ยก็คือ
ค่ะ
รถล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีอยู่แล้วที่ช่องกลางปี Channel นะคะอยู่ในลำดับที่111อันนี้กดไปดูได้เลยนะคะ
อ๋อ ดูไปก่อนค่ะ <chuckles>
ใช่เขาจะมีเรื่องราวของรถนะคะเกี่ยวกับยานยนต์ทุกประเภทเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกรูปแบบนะคะแล้วก็รายการของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะวาไรตี้มีหลากหลายมีรายการสดด้วยนะแล้วเขาก็จะมีกิจกรรมสำหรับคนที่แบบรักรถจริงๆนะคะอาจจะเข้าไปในร่วมตอบคำถาม
ค่ะ อืม อ๋อ
นะคะชิงของรางวัลพิเศษรวมถึง
ค่ะ
เร็วๆนี้ก็จะมีงานมอเตอร์โชว์
อ๋อมอเตอร์โชว์อีกแล้ว
ต้องติดตามเลยนะคะเพราะว่า
เขาจะไปถ่ายรถหรือจะไปถ่ายอะไร
ก็ทั้งหมดนั่นแหละค่ะ
<chuckles> อ๋อ
โดยเฉพาะเรื่องของพิตตี้อะไรก็ว่าไป
อืม
แต่สิ่งที่นี้กำลังจะบอกก็คือว่างานมอเตอร์โชว์เนี่ยไม่ใช่ฟรีนะคะ
อ้าว
ต้องเสียบัตรนะคะเข้าชม แต่สำหรับช่องกลางปี
เหรอ
Channel คนที่เป็นแฟนช่องนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าร่วมกิจกรรม SMS ก็ดีตอบคำถามในรายการของเขาก็ดี หรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารในช่องกลางปี Channel คุณอาจจะได้เป็นผู้โชคดี
อ๋อ ค่ะ
ที่เข้าชมงานมอเตอร์โชว์แบบฟรีๆและคุณก็จะเป็นแขก
โอ้โฮ
VIP ของเขา
อื
อะไรอย่างนี้นะคะ
ม
ต้องบอกว่างานมอเตอร์โชว์คือมันเป็นงานใหญ่อยู่แล้วอะ
ค่ะ ใช่ก็จะพิเศษหน่อย
แล้วก็ กลางปี Channel เขาก็จะไปออกบูธนะคะเล่นกิจกรรมที่นั่นด้วย
อืม ค่ะ
ติดตามชมก่อนกลางปี Channel รถล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนช่องเรือล้านเปอร์เซ็นต์ยังไม่มี นะคะ ก็จะแนะนำให้ไปดูที่ช่องไทย
<chuckles>
PBS นะคะ ซึ่งเขาจะมีการถ่ายทอดสดอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เป็นบางช่วงเวลาไม่ใช่ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะเท่าที่ติดตามดูเนี่ยอาจจะเป็นช่วงวันหยุดนะ
อืม อื
ลองติดตามดูหรือว่าเข้าไปดูผังรายการของช่องไทย
ม ค่ะ
PBS ก็ได้
อื
นะคะ
มค่ะ
สำหรับคำถามนี้
ค่ะ
คำถามต่อไปชุดจาน PSI OK สามารถเพิ่มเป็น 2 จุดได้ไหม
อืมทำได้ค่ะ ก็เลือกใช้ LNB นะคะที่เป็นรุ่นOK2 นะคะ OK2 ก็จะมี2พอร์ตนะคะที่รองรับการรับชม2จุดนะคะขึ้นไปนั่นเองนะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะเปลี่ยนคือถ้าหากว่าใช้ OK1 อยู่แล้วนะคะก็หรือว่าจานสีไหนก็แล้วแต่นะคะสามารถที่จะไปซื้อ
ค่ะ อือฮึ
LNB รุ่น OK2 เนี่ยมาติดแทนได้เลยแล้วก็ เดินสายแยกไปแต่ละห้องได้เลยค่ะ
อ๋อแค่นั้นเองง่ายๆนะคะแล้วก็ข้อมูลนี้เนี่ยเราก็เคยนำเสนอไปแล้วด้วยนะคะว่าจะต้องมีการติดตั้งยังไงหรือว่าจะมีการแอดจูนความถี่หรือว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
LNB ยังไงบ้างเพราะมันจะมีค่า
ค่ะ
LNB frequency ด้วย
ใช่ค่ะเราบอกไปหลายเที่ยวแล้วนะคะ
อะไรอย่างนี้ใช่ก็สามารถติดตามดูรายการย้อนหลังของเราได้ด้วยนะ
<chuckles> แฟนค่ะแฟนๆ SatAnswer เนี่ยคงทำได้หลับตาก็ทำได้แล้วนะคะยังไงก็แนะนำคนบ้านใกล้เรือนเคียงด้วยแล้วกัน
<laughs> จ้ะ โอเคอ่ะอีกหนึ่งคำถามเขาบอกว่าอยู่หนองแขมหาซื้อนิตยสาร
ค่ะ
Satellite Guide ได้ที่ไหนบ้างอันนี้ขอตอบเลยนะคะนิตยสาร Satellite Guide เนี่ยตอนนี้วางแผงอยู่ทั่วทุกแห่งแผงหนังสือทั่วประเทศนะคะโดยเฉพาะนายอินนะคะพวก C1
โอ้ ค่ะ ซีเอ็ดค่ะดอกหญ้า
ก็ เยอะอยู่นะ
อาค่ะ
ก็สามารถที่จะไปดูได้แต่ถ้าไปแล้วไม่ทันอาจจะหมดก่อนนะคะก็สามารถที่จะสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกของเขาได้เลยนะคะตามที่อยู่หรือว่าเบอร์โทรที่ปรากฏอยู่ตอนนี้แน่นอน
อ๋อสมัครได้ด้วยแล้วเขาก็จะส่งถึงบ้านเลย
เขาจะส่งถึงบ้านเลย
ทุกเดือน
ถูก
อืม
เพื่อนช่างของเราเนี่ยเป็นสมาชิกของเขาหลายคนแล้วเพราะว่าบางทีเพื่อนช่างเนี่ยเอาไปใช่ไหมแล้วเขาก็ไปแจกจ่ายต่อสำหรับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ผู้ใช้ของเขาเองนะคะรวมถึงช่างที่มารับชุดจานดาวเทียมจากเขาด้วย
อืม อ๋อที่บอกว่าบางท่านเนี่ยแบบ อยากจะดูสารคดี PSI ของเรา
ค่ะ อือฮึ
ในช่วงที่แบบเกี่ยวกับโลก
อ่า
น้ำแข็งจะละลายแค่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากจะรู้ว่าอุ๊ยน้ำจะท่วมเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอยากที่จะดูคราวนี้เนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่าตารางออกอากาศแต่ละวันเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อ่าฮะ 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 อ๋อ
นะคะ ก็สามารถจะ
ติดตามได้เลยนะคะในนิตยสาร
ใน Satellite
Satellite Guide
ใช่
เราจะมีผังรายการแบบละเอียดเลยนะคะว่าในแต่ละช่วงเวลาแต่ละชั่วโมงเนี่ยเราเสนอสารคดีประเภทไหนเรื่องอะไรบ้างนอกจากช่อง
อืม ค่ะ
PSI Channel แล้วนะคะก็จะมีช่องอื่นๆนะคะรวมถึง
อ๋อ
ไฮไลท์ของช่องต่างๆซึ่งเขาอาจจะมีเขียนข่าวมีอัปเดตกิจกรรมนะคะอยู่ในนิตยสารเล่มนี้ด้วยติดตามกันได้นะคะทุกแผงหนังสือค่ะทั่วประเทศเลยนะคะ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือข้อมูลดีๆค่ะที่น้องการนำมาฝากนะคะข่าวคราวความเคลื่อนไหวนะคะรวมถึงคำถามสามารถฝากคำถามเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ
PSI Call Center ก็ได้ เว็บไซต์ SatAnswer ก็ได้
อืม
PSI ก็ได้
ค่ะ
นะคะ รวมถึงอีเมล
ใช่
ทั้งหลายแหละทุกช่องทางเราพร้อมรับ
ค่ะ ส่งเข้ามาเยอะๆนะคะ
เต็มที่นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ